กระบะแต่งซิ่ง Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นสีบรอนเทานะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแต่งแบบนี้เลย สวยๆ แบบนี้เลย ส่วนหลอดไฟเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้ารังผึ้งสีดำสวยๆ แบบนี้เลยลูกค้า จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยเป็นแม็กเวล ห้า ก้านสีดำสลับกับสีเงิน ดิสเบรกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าหล่อมาก ที่สำคัญนะคะมีวัด boost มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่หล่อเท่มากเลย เหมาะสำหรับวัยรุ่นพ่อน้อง All New นะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่ All New นะคะ เป็น Toyota Hilux Revo เข็มไมล์วิ่งอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีก้อนะคะ สำหรับเจ้ารีโวตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ตอนนี้ก็ดาวน์เริ่มต้นเพียง แปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ แปดสิบแปด บาทนะคะ รีบๆเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ ที่เต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ